วันนี้เจ้าบ้านครับสระบุรียูไนเต็ดจะชุดสีแดงครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนและก็เป็นทีมจ่าฝูงในขณะนี้อย่างพรามแบงค็อกพวกเขาอยู่ วันนี้ใช้รุ่งอรุณสุมาลาครับปักภูมิมโนมัยยุทธพงศ์ศิลครครับวรภพทวีสุขส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับวันนี้ใช้สเวลเจแม็กพายครับ ธนวัฒน์กัญญาดีวิกเตอร์ มาดูว่าเจ้าบ้านจะหยุดความรุนแรงของทีมเยือนได้หรือเปล่าเกมแรกเริ่มครับ รัตภูมิกลับไปวิชกรครับเอาแล้วได้ควบขึ้นมาครับวิชกร วิชกร มีช่องแล้วกดที่ขวาลูกนี้โอ้โหแต่ยังตรงตัวของแม็กพายครับของสระบุรี รัตภูมิเอาเลยครับพลิกหนีไม่ได้ครับรัตภูมิ มีพื้นที่มีเวลาแล้วครับรัตภูมิมายาเปิดด้วยขวาลูกนี้ยังติดเอาสกัดเรียบร้อยโอ้โห เป็นประตูขึ้นนำของทางด้านสระบุรีครับครับ กองเชียร์ที่เฮเลยครับ บอลยังอยู่ที่ทางฝั่งของ รามแบงค็อกและโบกชกระบาดธีรพงษ์มาลัย ยังตามไปเก็บมาเล่นได้ครับ ธนวัฒน์เปิดไปทีนึงก็ยังติดอยู่ บอลมาอยู่ที่เดชาเอาลุยไปแล้วยิงลูกนี้ฉลับสุดท้ายบอลมา แล้วได้ประตูเลยครับโอ้โห ทางฝั่งของรามแบงค็อก โอ้โห มาเข้ามาลือมาลือ จะไปแต่งเข้าขวาสุดท้าย ยังตามไปเอาบอลคืนหลังไม่ได้ครับมาลือทองเกลี้ยงแล้วสุดท้ายหมดเวลาการแข่งขันครับ แบ่งแต้มกันไปครับเป็นผลเสมอที่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วครับ